หก กระถางช่อดอกไม้ของฝากแทนใจจากวัสดุรีไซเคิล อันแรก กระถางรดน้ำอัตโนมัติ ดีไซน์กระรอกในโพรงไม้เพิ่มความน่ารัก กับฟังก์ชันที่เมื่อเติมน้ำน้องจะโผล่ขึ้นมา และเมื่อน้ำใกล้หมด น้องก็จะมุดลงไป เพื่อเตือนให้เราเติมน้ำในกระถาง ซึ่งวัสดุจะผลิตจากรีไซเคิล เอ บี เอส สอง กระถางรดน้ำอัตโนมัติแครอทกับดีไซน์ที่เวลาเติมน้ำแค่ยกกระถางขึ้นแบบนี้ ก็นำไปวางตั้งโต๊ะหรือติดผนังได้แล้ว ช่วยประหยัดพื้นที่และเพิ่มสีสันให้มุมบ้าน อีกทั้งวัสดุจะผลิตจากขวดใช้แล้ว สิบ ขวด สาม Hill pot กระถางดีไซน์ภูมิประเทศจำลอง กับตัวกระถางที่มีจานรองช่วยกักเก็บน้ำทำให้รากไม่เน่า สามารถวางตั้งโต๊ะเพิ่มความมินิมอลเรียบหรูได้ วัสดุจาก Green เอ บี เอส มีส่วนผสมจากยางพารา สี่ Oasis Round Pot กระถางมินิมอลทรงกลมที่ใช้ได้ทั้งแบบตั้งพื้นและแขวนราว จะวางมุมไหนก็ครบจบในกระถางเดียว หรือถ้าใครชอบทรงสี่เหลี่ยม ก็จะมี Oasis Square Pot ให้เลือกด้วยนะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ผลิตจากวัสดุขวดน้ำใช้แล้ว และ หก กระถางสไตล์ญี่ปุ่นสุดมินิมอล ดีไซน์จากชั้นหินที่ทับถมกันหลายล้านปี รดน้ำง่ายแค่ยกกระถางขึ้น ซึ่งวัสดุจะผลิตจากซองฟอยล์ถุงวิบวับ นอกจากนี้ก็ยังแยกได้สองกระถางอีกด้วย ชอบกระถางไหนก็เลือกได้เลย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ได้รางวัลการออกแบบยอดเยี่ยม D-Mark G-Mark และ Golden Pin อีกด้วย